สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสองป้าหลานนะคะ สุดแซ่บสุดซ่าสุดกวน <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาอัดคลิปนะคะ
เย้
ฟองสบู่เอ่อฟองสไลด์กันนะคะ เราจะทำฟองสไลด์ให้เป็นงูนะคะ แล้วเราก็จะทำให้เป็นให้เป็นฟองต่างๆ ให้เป็นฟองต่างๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันได้เลยนะคะ
ไปดู แล้วหนึ่ง
หนึ่งนะคะก็จะมีสไลด์นะคะสองนะคะก็จะมีขวดน้ำสามนะคะเราก็จะมีผ้านะคะ หรือว่าผ้าผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าอะไรก็ได้สี่นะคะ เราอยากให้น้ำเราเป็นสีแดงนะคะ เราก็ใส่สีผสมอาหารสีแดงไปนะคะ แล้วก็
สีแต่ผสมอาหารกินไม่ได้นะ
แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำกันยังไงเอ่ยนะคะ เราก็จะตัดขวดนะคะ ตัดขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ
โอ้ย
หลังจากที่เราตัดขวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาผ้ามาพันนะคะ พันขวดนะคะ เอาคลุมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หนังยางอามุฮัมมัด เอาหนังยางใส่
ยัง
เอาหนังยางใส่
ยังยังมันเลยจะ
เอา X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 
เอาเองเอาเงินเอาเงินเอาเอานมมันจะปวด
อีกอีกทำให้มันแน่น
เอานมมันจะปุ่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มันจะปุ่นไปแล้วไฟนั่นเขาเขาให้กินเขาเขาเขาให้เข็ดเขาให้เข็ดอยู่ไม่เป็นได้เออเออเออ
โอเคพอแล้วนะคะ ส่วนตรงปากตรงนี้นะคะ เราก็เอาฝาเปิดเลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำนะคะ น้ำฟองสบู่นะคะ ใช้กะละมังนะคะ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไป
เทน้ำเปล่าทิ้งเลยเทไม่ละ
โฆษณาขายของจะดีกว่าอีก โฆษณา
ตัดเลย
ต่อไปนะคะ เราก็เอาจะเอาสไลด์นะคะ เทใส่ลงไปในน้ำนะคะ
โอเคค่ะโอ้มันเป็นสีเหลืองอ่ะว้าว
แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะเอาสีผสมอาหารใส่ลงไปให้มันเป็นสีแดง
ดอเด็บฟองน้ำเป็นงูนี่ล่ะจะให้ไหมเรียกผสมอาหารกินได้ไหมวะ
สีผสมอาหารกินได้ มันคือมันคือสีที่เอาไปผสมกับอาหารของเราให้เรากินไง มันก็กินได้
อ้าว อ้าวเฮ้ยเนาะเอาแล้ววะกินเข้าไปเลยสองถ้วย
เพราะยังไม่ได้กิน มันต้องไปปรุงก่อน ทำสุกก่อนถึงจะกินได้
ว้าอ๋อมันเป็นสีแดง ว้าทำไมคุณแม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้มันมีฟองอ่ะ
ดูฟองอากาศ ค่ะ ที่เราเตรียมไว้ก็กำลังจะใช้ได้แล้วนะคะ มันเป็นเห็นไหมว่าเป็นสีแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ
อืมทำไมหก
จุ่มลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ว่าเดินตามหนูด้วยนะ
ได้
ตาม
มูมาเห็นไหมเป็นงูเนี่ย เฮ้ยเป็นงูแล้ว
ไอ้งูจริงๆด้วยไอ้ไอ้ ไอ้มือเปื้อนแล้ว เอาเปื้อนหนูแล้ว
อามูลองเป่า เป่าออกมานะ เป่าออกมานะครับ เป่าออก เป่าออก โอ้ยเก่งมากเลยปูมาเป่าออกมา <laughs> โอ้ยเก่งมาก เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ คือฟองงูฟองอากาศแล้ว หรือเราจะเรียกว่าก้อนเมฆก็ได้ โอ้ยยาวมากเลย เป่าออกมาเป่าเป่า โอ้ยเก่งมาก <laughs> โอ้ย เอาเป่ามาอีกแล้วหมู โอ้ย โอ้ยเก่งมาก เก่งมาก เก่งมากเลย หันมาบอกเพื่อนๆดิ ถามเพื่อนดิว่าเป็นงูหรือยัง
ไปงูแล้ว
เป็นงูแล้วครับ
갑자기 내게 나타나준 너
ให้มันสูงดิ
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐 어.
เห็นไหมไม่อยาก เอาเป่ามาเป่ามาแล้วว่าจะ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야
โอ้ยมันขาดหมดแล้ว
내 맘 을 고 백 하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때 문 에.
หรือว่าเราจะเอาไม้แขวนเสื้อนะคะ ไม้แขวนเสื้อก็ได้นะคะ มา มา มาทำเป็นวงกลมๆนะคะ เห็นไหม
อ้าววอทำไมมันหมดแล้ววะ
มันไม่หมด มันมี
ไหนอะ โอเคตามหนูโอเค
เป่าออกมานะ เอา <laughs> เป่าสูงๆดิ เป่าสูงๆแบบนี้มันก็จะได้ยาวๆ
โรดูมือหนูสิ
เพื่อนๆคะ จากการที่เราได้ฟองก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่าเอามือไปใส่ปากนะคะ ก่อนที่เราจะเอามือไปใส่ปากหรือว่ากินอาหารนะคะ เราต้องไปล้างมือให้สะอาดก่อนนะ มูฮัมหมัดเราไปล้างมือกันเถอะแล้ว
ว่าเดี๋ยวหนูขอเล่นอีกนาทีได้ไหม
ครับผม เราไปล้างมือกันก่อนครั
เดี๋ยวหนูขอเล่น
บ
อีกหนึ่งนาทีได้ไหม้
ได สนุกไหมครับ
อันนี้ว่าดูมือหนูสิ
<laughs> เอ้ยฟองเต็มเลยฟองเต็มเล
ว่า ว่าดูไข่ดูว่าดูไข่
ย ไข่อะไร
เนี่ยดูไข่ฟอง
มันคืองูหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
ว่ามือก็ปื้มเหมือนกันนะ
มูฮัมหมัดได้เล่นฟองงูใหญ่สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผลที่ออกมาคือมือของเราสองคนสีแดงไปหมดเลยนะคะ